วันดูผ่านๆเหมือนเธอเป็นคนหยาบกระด้างคำกล่าวอ้างจากคนมองเธอแค่ภายนอก มีความจริงที่ฉันนั้นชอบบอกกับใครๆว่าเธอนั้นดีกว่าใคร เริ่มเหตุผลว่าทำไมฉันสนใจ ห้องสมุดนั่นไงเธอฝากจองโต๊ะว่างๆที่ฉันจองโดยวางของ มีคนอื่นกวาดไปกองไว้ที่มุม เธอคงเห็นว่าฉันนั้นดูกลุ้มหยิบออกมาเหมือนเป็นคนวางเดินจากไป นั่นคือเหตุผลที่ฉันประทับใจ เธอใส่ใจผ่านในการกระทำ เธอเธอเห็นฉันอึดอัดที่โดนแซวลับหลังแล้วไปบอกเพื่อนให้หยุดพลัน เคยตีกันเพราะเห็นไม่ตรงกัน ยังไม่ทันจะโกรธเธอทบทวนขอโทษฉัน ฉันเคยเหนื่อยแต่ไม่พูดคิดว่าจับไม่ทัน เธอหลังไมค์มาถามกันว่าเป็นไร ฉันนั่งร้องไห้ที่ทำเธอเสียใจ เธอบอกให้ลืมมันไปอย่าร้องเลย รู้ใช่ไหมที่จบไปมันไม่ใช่เธอไม่ดี ความรักมีความซับซ้อนในหลายอย่าง บางทีเราก็แค่ต้องเว้นช่องว่าง เห็นมุมต่างว่าควรอยู่ข้างกันไหม ฉันจะย้ำแบบซ้ำๆว่าเธอดี เป็นโชคดีของฉันที่ได้พบ ฉันอาจจะไม่ใช่โชคดีที่เธอประสบ แต่การพบกันของเราเป็นเรื่องดี เธอเป็นคนมุ่งมั่นจนสำเร็จ เป็นข้อเท็จจริงที่ฉันชื่นชม เธอเป็นคนตรงๆไม่ผสมคงไม่คมถ้ามีเธอคอยดูแล ตั้งแต่วันที่แยกกันวันนั้น เพราะจากฉันคือเธอจะรักที่ดี หวังว่ามันจะสมหวังในชาตินี้ เพราะคนที่คู่ควรนั้นคือเธอสิ ไม่ได้คุยกันนานไม่ได้เจอหวังว่าเธอมีสุขดีและปลอดภัย ความหวังดีจากฉันส่งถึงได้ ให้สมหวังทุกเรื่องหนุ่มธงเขียว ฉันจะย้ำแบบซ้ำๆว่าเธอดี เป็นโชคดีของฉันที่ได้พบ ฉันอาจจะไม่ใช่โชคดีที่เธอประสบ แต่การพบกันของเราเป็นเรื่องดี ฉันจะย้ำแบบซ้ำๆว่าเธอดี เป็นโชคดีของฉันที่ได้พบ ฉันอาจจะไม่ใช่โชคดีที่เธอประสบ แต่การพบกันของเราเป็นเรื่องดี